ต้นบักฮุ่งลาว
นาว
นี่บักนาวครับ สวนบักนาวก็กินเบิดปี เป็นหน่วยตลอด ปลูกกินในครัวเรือนครับนี่ สวนเมซ่า อยู่ตำบลหนองแวงอำเภอกุดรัง จังหวัดสารคามครับ มีบักฮุ่ง ทางพุ่นบักฮุ่งครับ มีบักฮุ่งบักนาว ผักหอม ปลูกกินในครัวเรือน อันนี้สะระแหน่ เอา ปลูกสะระแหน่นี่ปลูกโดนไปยาย
ปลูกบ่ทันพอปีดอก ปลูกสี่ห้าเดือน
อันนี้มี ใบแมงลัก
อืม
ต้นบักฮุ่งเล่า
ปลูกไปได้พอปีแล้วบักหุ่งมันเป็นหน่วย
อันนี้ผักอีตู นี่ มีผักชีเกนกับมี ผักอีตูตัวนี้อันนี้ต้นบักฮุ่ง เป็นหน่วยเลยครับ
สะระแหน่
สะระแหน่
ปลูกบ่ทันพอปีแล้วมันงาม
ต้นบักงามครับนี่ครับ
มันบักเคี้ยปลูกได้
มันต้นบักเคี้ย
สองสามเดือน ปลูกไว้กิน
ปลูกไว้กินอยู่หลังบ้านครับ
สะระแหน่ สะระแหน่ขาวก็มีสะระแหน่บ่ขาวก็มี เคี้ยก็มี
นี่มาเดี๋ยวพาเบิ่ง ผักครับอันนี้ ผักเคี้ยกำลังเป็นหน่วย กำลังเป็นหน่วยแต่ท่านนี่สุกดอกอันนี้ผักกาด ต้นผักอีตู
นั่นอีผักอันนั้นผักอัน ผักแป้น
อันนั้นผักแป้นครับนี่ กำลังรดน้ำครับ ปลูกกินหลังบ้านของเรา มีสวนเมซ่าครับ
อืมข่าก็มี
อันนี้เป็นคาทั้งหลัง
อันนี้มันหอม
อืม
นี่ผักแกน อันนี้บักหุ่ง กำลังเป็นหน่วยปลูกบ่ทันพอปีดอกบักหุ่งก็เลย หุ่งบ่ได้ บ่ได้ปลูกหว่านเอา หว่าน
บ้านแล้วมันเกิดเราเลยแม่นบ่
หว่านแล้วมันเกิดรดน้ำเอา
อืม
อันนี้ผักอีตู่นี่ก็สิกล้าอยู่นี่ สะระแหน่ สะระแหน่ก็ได้ปลูกเอา หอม นี่ อันนี้อันผักหยังก่อน ผักกัน
นี่ ผักแพรว
ผักแพรว
อืม
อันนี้บักนาวกินอยู่เบิดปีเลยรดน้ำกินอยู่เบิดปี กินอยู่เบิดปีต้นบักนาว บักนาวอัน บักนาวไรเม็ด
บักนาวนี่บ่มี เมล็ดเด้ครับนี่
นาวไรเม็ด
ต้นนี้
มันเคี่ยมาหน่อย เคี่ยมาหน่อยตามาปลูกไว้ ตาเรียนเอามาปลูกไว้ เคี่ยมาหน่อย ปลูกไว้ในสวน